สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Vigo นะฮะสำหรับคันนี้ติดตั้งครับกันชนท้าย Off-road นะฮะตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียมนะครับเป็นสินค้าจากค่าย Jungle นั่นเองนะครับตัวนี้เป็น J251 นะครับรูกลมนะฮะเราจะเห็นว่าโอบท่านท้ายนะครับงานขึ้นด้วย robot นะครับ ทุกอย่างเชื่อมด้วย robot นะครับเป็นงานจุ่มสีนะครับงานจะเป็นงานเกรดพรีเมียมนะครับ อุปกรณ์ครบนะฮะในชุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นนี่ครับโอเมก้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวบอลให้มาครบนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟตรงนี้นะฮะเป็นไฟหรี่นะครับให้มาครบเลยไม่ต้องมาซื้อเพิ่มนะครับ แตกต่างจากบางยี่ห้อที่ต้องมาซื้อเพิ่มเองนะครับอันนี้ให้มาครบชุดเราต้องแจ้งอย่างนี้นะฮะ ภายใต้แบรนด์ Jungle ครับ by เปียกระยองนะฮะตัวนี้ฮะ งานสวยๆ 4x4 ฮะด้านล่างก็ยังมีคานที่สามารถใช้ลากได้นะครับ นี่ฮะ เว้ารูไว้สำหรับเชื่อมต่อในส่วนของชุดสายไฟนะครับ งานสวยๆนะฮะนี่ฮะ มีเพจนะครับอลูมิเนียมนะครับเป็นของ Jungle เลยเรียบร้อยเป็นหัวบอลเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้ Toyota นะครับในส่วนของ Vigo รุ่นนี้นะฮะสามารถ ติดตั้งได้เลยนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ 0812811259 นะครับ สำหรับงาน Jungle นี้สวยงามครับลากได้ถึง 3 ตันนะครับของจริงนะฮะ ไม่ใช่งานดัดทั่วไปนะฮะนี่ฮะความแข็งแรงของแป๊บนะครับ นี่ฮะงานตัดนี่แบบสวยงามมากครับไม่มีแบบ ไม่ต้องกลัวบาดมือนะฮะงานลบขอบเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะใส่ตัวเซ็นเซอร์ได้ด้วยนะฮะ เจาะรูเซ็นเซอร์ไว้ให้4หัวเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ